นะครับ ขอนอน คอกชำไก่ที่ว่าเตะแล้วครั้งหนึ่งที่ผ่านนะครับ จะเอามานอนนี้นะครับผม ก็ที่ให้นอนขอนแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวนะครับจะบอก นะครับข้อดีนะครับ ตึงติดมานอง โอเค นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับพอเดี๋ยวเรา ความสูงก็จริงๆจริงๆต้องสูงกว่านี้นะครับผม แต่ว่าคอกมันได้แค่นี้ก็จะเอาตามคอกเอานะครับ นี่ก็สูงประมาณ60เซนนะครับแต่จริงๆถ้าสูงเกินกว่านี้นะครับประมาณ1เมตรเนี่ย ก็จะดีเลยนะครับผม ทีนี้ไก่เนี่ย พอมันอยู่ คอกติดกันนะครับผมมันได้ยินเสียงขันนะครับ มันจะกระโดดขึ้นขอนนะครับกระโดดขึ้นขอน ทีนี้พออีกตัวหนึ่งกระโดดขึ้นนะครับก็เหมือนไก่แจ้เวลามันขันนะครับ พวกนี้ก็ขึ้นมาเห็นหน้ากันนะครับก็จะโดดลงไปเตะนะครับกระโดดลงทรายนะครับ หาไม่เจอนะครับหาไม่เจอสังกะสีบังกระโดดขึ้นมานะครับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับก็เป็นการฝึก บินในตัวนะครับบิน ยิ่งตัวไหนดุๆก็ขึ้นลงขึ้นลงอยู่นั่นแหละครับผมเพื่อมันจะไปมองหน้ากันนะครับผมแล้วพอมันจะไปเตะนะครับก็แต่ต้องเว้นระยะห่างให้ดูแล้วมันไม่ถึงนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยไม่ให้ถึงนะครับนี่นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวนอกด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็พอขึ้นมาเห็นกันครับ เห็นกันขันนะครับ ก็กระโดดลงนะครับแล้วยิ่งเป็นทรายนะครับมันก็จะได้แรงนะครับขึ้นลงขึ้นลงแต่ถ้าได้ข้อได้ราวนี่สูงสักประมาณ 80นะครับผม80ถึง1เมตรเนี่ย จะดีแต่ว่าถ้าคอกมันแคบหน่อยเนี่ย มันจะสูงเกินไปก็ไม่ได้นะระยะสปริงตัวมันไม่ได้นะครับก็อันนี้ทำแค่พอได้ใช้งานนะครับนี่ประมาณ60เซนนะครับแล้วก็เวลาขึ้นนอน มันจะนอนบนนี้นะครับนอนบนนี้ ถ้าไก่ปล่อยคอกนะครับถ้าไก่ปล่อยคอกเนี่ยมันนอนบนขอนไม้อย่างนี้มันจะดีกว่านอนกับพื้นนะครับหนึ่งนอนกับพื้นก็คือหนึ่งเสี่ยงตะขาบแมงป่องงูนะครับผมแล้วที่สำคัญเนี่ย ถ้ามันมีอาหารลูกไก่หลุดอยู่ในกับพื้นนี่ตอนกลางคืนหนูมากินพอมันนอนกับพื้นนี่มันกัดหางตัวผู้ขาดนะครับผม มันก็ถ้านอนบนขอนไม้เนี่ย กะว่าระยะหางลงมาเนี่ยไม่โดนก็พอดีนะครับนี่คือ เป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะครับเป็นการออกกำลังกายไปในตัวไม่ใช่แค่คอน เอาไว้นอนอย่างเดียวนะครับ ทำไว้เพื่อออกกำลังกายไปในตัวนะครับนี่ครับพอมันเห็นหน้ากันมันก็จะ กระโดดขึ้นกระโดดลงเองนะครับผมนี่นะครับผมประมาณนี้ครับ